ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันในรูปแบบพอดแคสต์โดยผมณัฐพลสุทธิธรรม บางท่านก็เรียกผมว่าอาจารย์ณัฐจากเพจ We Love Steel Construction นะครับ ก็อยากเท้าความนิดนึงครับว่าที่มาที่ไปของการจัดให้มีพอดแคสต์นี้ ก็เพราะว่าน้องๆเนี่ยอยากให้ผมมาถ่ายทอดประสบการณ์บางเรื่องที่เคยเล่าให้พวกน้องๆเขาฟัง แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะ มันเป็นเรื่องที่อาจจะมีความหลากหลายนะครับทั้งในแง่ของมุมมองการใช้ชีวิตในเรื่องงาน เรื่องเล่าทางด้านวิศวกรรมประสบการณ์ การที่ไปอยู่ในต่างประเทศ การทำงานกับบริษัทต่างชาติ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงชีวิตส่วนตัวบางส่วนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็อยากจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตช่วงเรียนต่อในต่างประเทศ แล้วก็การทำงานในต่างประเทศเพื่อจะเป็นข้อมูลให้กับน้องๆหลายท่านนะครับ ที่สนใจที่จะไปเรียนต่อไปศึกษาต่อ หรือกระทั่งวางแผนที่จะไปทำงานในต่างประเทศนะครับ ก็คือโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจบมาตามเส้นทางสายการศึกษาแบบปกติทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ ก็คือเรียนประถมมัธยมแล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยที่สังกัดของรัฐบาลนะครับ ก็ปัญหาหนึ่งที่ทุกท่านอาจจะทราบดี คือการเรียนในระบบวิธีปกติแบบที่พวกเราเรียนกันเนี่ยภาษาอังกฤษพวกเราจะมีปัญหามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการพูดแล้วก็การฟัง สมัยก่อนนะครับ การเข้าถึงภาพยนตร์เข้าถึงสารคดี เข้าถึงYouTube Podcast ต่างๆเนี่ยมันไม่มี มันเป็นไปได้ยากมากนะครับ ซึ่งทำให้ทักษะในการพูดแล้วก็การฟังภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างแย่ ทีนี้พอช่วงที่จบใหม่ๆมานะครับ มันเป็นช่วงเวลาของเหตุการณ์ที่เราเรียกว่าต้มยำกุ้งพอดี งานในประเทศมันหายากมาก ก็เลยคิดว่าช่วงเวลาที่เราควรจะต้องทำงานเนี่ย เราไปใช้เวลาเรียนต่อในต่างประเทศก็น่าจะดีนะครับ ก็เลยนึกถึงประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ว่าปัญหาที่คั่งค้างมาก็คือเรื่องทักษะทางภาษาที่มันไม่ค่อยดี ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องไปเรียนต่อด้านภาษาไปฝึกฝนกันก่อน ช่วงนั้นพอดีพี่สาวผมเรียนอยู่ที่ซานฟรานซิสโกอยู่ที่ต่างประเทศพอดี ก็เลยคิดว่าลองไปสมัครเรียนต่อทางด้านภาษาสักเล็กน้อย เพราะว่าเราฟังไม่ค่อยออกเลยนะครับ ถ้าไปสอบ TOEFL ไปสอบอะไรแบบเนี้ยคะแนนไม่ค่อยดีแน่ๆ ตอนไปเรียนต่อนะครับ เขาก็จะมีการสอบที่เรียกว่า placement test ก็คือการสอบแล้ว identify ว่าเราจะไปอยู่ในเลเวลไหนในระบบการเรียนภาษาอังกฤษของเขา ก็ปรากฏว่าเราค่อนข้างแย่มาก เท่าที่จำได้นะครับสอบ 50 ข้อเราน่าจะได้สัก 15 ข้อ แบบลอกคนข้างๆด้วยนะครับ คือคะแนน TOEFL ของเราเนี่ยน่าจะอยู่ระดับประมาณ 400 ปลายๆ ใกล้ๆ 500 ในขณะที่ minimum requirement ของมหาวิทยาลัยดีๆ ในอเมริกามันอยู่ที่ 550 เราก็ใช้เวลาประมาณสัก 3 ปีในการ3 เดือนครับขออภัยในการเรียนในเขาเรียกว่า English as a Second Language นะครับ ช่วงนั้นเราก็พยายามที่จะทำความคุ้นเคยกับเพื่อนต่างชาติ เราพยายามที่จะฝึกภาษาต่างประเทศเยอะๆนะครับ พยายาม hang out กับ เพื่อนๆจากญี่ปุ่นบ้างเวียดนามบ้างเกาหลีบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ หลังจากนั้น 3-4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนกลับมาทดสอบ TOEFL อีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าโอ้ได้ผลที่ดีเลยก็คือคะแนนค่อนข้างจ้ำจาก อย่างที่เรียนให้ทราบ 400 ปลายๆขยับขึ้นมาอยู่ราวๆประมาณสัก 570 กว่าคะแนน เราก็ใช้ผลสอบ TOEFL เนี่ยในการสอบ เข้าเรียนต่อในประเทศสหรัฐอเมริกา เราก็เลือกมหาลัยนะครับ ตอนสกรีนมหาลัยเราก็เลือกเมืองก่อนว่าเป็นเมืองไหน แล้วก็ดู ranking ของเขา ผลออกมาก็ได้ มหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างดีเลย ก็คือติด top 100ของอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านวิศวกรรมโครงสร้างนะครับ แล้วก็มหาลัยนี้ก็มีชื่อเสียงมากครับ ด้านเหล็กก็คือเป็นเมืองนะครับ เมืองของมหาลัยเนี่ยมันเป็นเมืองที่เคยมีโรงถลุงมาก่อน เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็ดำเนินการศึกษาให้มันสอดคล้องกับธุรกิจของเมืองเป็นหลักนะครับ ก็มีการเรียนการสอนการทำแลบทดสอบด้านโครงสร้างเหล็กเยอะนะครับ ในเรื่องการปรับตัวก็ต้องตอบว่าไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับ ในช่วงเวลาที่เราได้เรียนที่ต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะยิ่งช่วงระดับปริญญาโท แต่ว่าปัญหาทางด้านภาษามันก็ยังคาอยู่ คือเราดีขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมาก ในช่วงนั้นก็เลยตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ มีส่วนช่วยให้ภาษาของเราดีขึ้น ครั้นจะไปอยู่กับเพื่อนๆคนไทยเยอะๆ ก็ใช่เรื่องนะครับ เราคงไม่ได้ฝึกอะไรเยอะเท่าไหร่ ก็เลยหางานทำ ตอนนั้นก็เลยไปหางานทำที่ร้านอาหารไทยนะครับ ก็ปรากฏว่า พี่เจ้าของร้านนะครับ ซึ่งเป็นคนไทยนะครับ สามีเป็นคนต่างชาติเนี่ย ก็รับเรา ไม่ได้รับไปเป็น พนักงานเสิร์ฟคือเราตั้งใจไปเป็นพนักงานเสิร์ฟแต่ว่าเขาก็ให้เราไปเป็นพ่อครัวในครัวถามเราสั้นๆทำอาหารไทยเป็นไหมก็บอกเออเราทำเป็นนะแต่ว่าทำกินเองอยู่คนเดียวนะครับก็เข้าครัวเลยทดลองทำดูปรากฏว่าก็โอเคก็เลยเข้าครัวแต่โชคดีที่ในครัวเนี่ยมี หลานๆของพี่เจ้าของร้าน มาช่วยงานเหมือนมาเล่นๆกันในครัวหลังร้านเยอะมากเขาก็ได้ฝึกภาษาในช่วงนั้นเยอะนะครับโดยที่เราไม่ได้ตั้งเป้าหมายเรื่องเงินก็เป็นไปตามนั้นคือเงินรายได้ที่ได้เนี่ยมันน้อยมากเมื่อเทียบกับคนที่ไปทำงานเสิร์ฟอาหารในต่างประเทศนะครับแต่ว่าเป้าหมายมันคนละอย่างกันเราอยากฝึกภาษามากกว่าก็เรียกว่าได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะร้านอาหารอย่างเดียวเราก็ไปทำงานที่ห้องสมุดด้วยก็ทำหน้าที่เป็นบรรณารักษ์นะครับให้คำแนะนำว่าถ้า นักศึกษามาหาหนังสือเล่มนี้ รหัสแบบนี้ไปหาที่ตรงบริเวณไหนนะครับทำหน้าที่เก็บหนังสือที่นักศึกษาเขาเอามาคืนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ใช้ เวลาอยู่พอสมควรในห้องสมุดกับร้านอาหาร แล้วก็ เรียนหนังสือไปด้วยนะครับ ทีนี้ ในช่วง ที่เรียนอยู่มันก็มีวีรกรรมนะครับ วีรกรรมที่ว่านี้ก็คือช่วงหนึ่งนะครับ ก็โดยส่วนตัวเป็นคนชอบออกกำลังกายเตะฟุตบอลนะครับ ก็ไปเตะฟุตบอลที่บริเวณยอดเขาเขาเรียกว่าบริเวณ Mountain Top นะครับ การเตะฟุตบอลในที่ Mountain Top เนี่ยมันก็มีหลาย ๆ ชาติหลาย ๆ ทีมมาเตะกัน วันนั้นก็จำได้ว่ามีทีมชาติทีมที่เป็นคนไทยมาเตะกับต่างชาตินะครับ แล้วก็ มีจังหวะหนึ่งเนี่ยเราก็ไปวิ่งแย่งบอลจากนักเตะ เพื่อนๆนะครับ นักศึกษาชาวตุรกีชื่อเนเมตจำชื่อได้ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ เข่าของเขาก็มากระแทกกับเข่าข้างหลังผม ตอนนั้นจำได้ว่าเจ็บมาก เจ็บขนาดที่ว่า คลานไปขึ้นรถ แล้วก็ตอนดึกๆถึงกับขนาดว่าต้องมา ขับรถออกมาเพื่อที่จะ ไปหาหมอที่โรงพยาบาล แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเราก็ดูเงินในกระเป๋าเราก็ไม่ได้มีเยอะ แล้วเราก็ไม่ได้ทำประกันสุขภาพไว้ด้วย อันนี้ข้อเสียนะครับ ก็เลยแบบเลี้ยวรถกลับมาแล้วก็อัดพาราเพื่อที่จะให้ผ่านๆไปในแต่ละวัน มันก็ดีขึ้น แต่มันก็ยังเจ็บอยู่ มันก็รู้สึกเข่าหลวมๆนะครับ จนกระทั่ง ได้เข้าทำงานในต่างประเทศ ย้อนกลับมานิดนึงถามว่าเข้าทำงานในต่างประเทศได้ยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนแรกใกล้ๆจบเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ส่งใบสมัครนะครับเรซูเม่ส่งผลการเรียนทรานสคริปต์ไปให้กับหลากหลายบริษัท แต่มันก็ไม่มีใครตอบ รับตอบ ชวนเราไปสัมภาษณ์เลย ก็เลยไปถาม professor ท่านหนึ่ง ปัจจุบันท่านเสียชีวิตแล้วนะครับ ชื่อ professor เยนก็ ท่านก็ให้คำแนะนำที่ดีมาก ท่านก็บอกว่า เอ้ย you จะไปสมัคร ที่บริเวณอื่นที่เขาไม่รู้จัก you ได้ยังไง you ก็ต้องสมัครในบริเวณที่อยู่ไม่ห่างจากมหาวิทยาลัยของพวกเรามาก ก็เลยยื่นใบสมัครไปแถวแถว East Coast East Coast คือฝั่งตะวันออกของอเมริกานะครับ ก็มีหลากหลายบริษัท ยื่นส่งไปเนี่ยปรากฏมี 2 บริษัท ชวนเราเข้าไปสัมภาษณ์ไปคุยด้วย มี offer เข้ามานะครับ เราก็เลือก ที่จะไปทำงานที่ เมืองนิวเจอร์ซีย์เพราะว่าเรามีเพื่อนอยู่ที่นั่นพอดี ก็เลยชวนเพื่อนคนนี้ที่จะเป็นเพื่อนเก่ากันตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ มา อยู่ด้วยกันมาพักมาแชร์ค่าห้องกัน แล้วก็เข้าทำงานที่บริษัทแห่งนี้ที่นิวเจอร์ซีย์นะครับ ก็เป็นบริษัทออกแบบอาคารสูงนะครับ แล้วก็ได้เริ่มทำงานในช่วง ประมาณเดือนพฤษภาคมของปี 2011 2001 ขออภัยครับ ช่วงพฤษภาคมปี 2001 ในช่วงนั้นนะครับ เราก็ได้เข้าทำงานโดยที่ มีการเข้าสัมภาษณ์งานนะครับ เข้าสัมภาษณ์โดย มีทางผู้หลักผู้ใหญ่ชวนเราเข้าไปคุย ในช่วงสัมภาษณ์งานนี่เป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคืออยากจะฝากน้องๆไว้เลยนะครับ ว่าได้โปรดนะครับ ได้โปรดทำการบ้านให้ดี ศึกษาบริษัทเขานะครับ ว่าบริษัทเขาทำอะไร บริษัทเขามีผลงานอะไรดีๆ บริษัทเขามี key man เป็นใครบ้าง เวลาสัมภาษณ์นะครับ ถ้าเราสามารถ express ความรู้สึกว่า เอ้ย เราได้แรงบันดาลใจในการทำงาน จากผลงานเก่าๆของเขาได้แรงบันดาลใจ มีไอดอลเป็นผู้บริหารเป็น key man ของบริษัทนี้ โอกาสที่จะได้งานมันจะสูงขึ้นมากนะครับ ก็วันนั้นที่เข้าไปสัมภาษณ์งานเนี่ย คือเราเป็นคน ตรงเวลา เราก็เข้าไปสัมภาษณ์ แต่เช้านะครับ ก่อนเวลาด้วยนะครับ แล้วก็ไปนั่งรอ แล้วก็ปรากฏว่าผู้บริหารเขาก็ยังไม่ว่างนะครับ เขาก็ส่ง Senior Engineer คนหนึ่งมาพูดคุยกับเราก่อนนะครับ ซึ่ง Senior Engineer คนนี้เขาก็เห็นประวัติเราแล้ว ก็เลย ส่งคนนี้มาเพราะว่าจบที่เดียวกับเราเป็นคนอินโดนีเซีย ในจังหวะพูดคุยกันตอนแรกเราเกร็งมากนะครับ ก็เหมือนไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ จนกระทั่งได้คุยกับ Senior Engineer คนนี้ จนรู้สึกผ่อนคลายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นสักชั่วโมงหนึ่งทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เข้ามาคุยด้วย ก็ ทำให้บรรยากาศในการพูดคุยมันดีมาก เพราะว่าเรามีความเป็นตัวของตัวเองเยอะนะครับ แล้วก็เลยได้เข้าทำงานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จริงๆก็ถามเราด้วยว่า ผมอยาก ทำงานแบบไหนอยากเป็นดีไซเนอร์อยากเป็นanalysis guy หรือว่าอยากไปคุมงานก่อสร้าง ก็ตอบทางจำได้ว่าน่าจะเป็นไมเคิลซิงถามผมนะครับ เป็นอาจารย์สอนที่ NJIT ก็ ตอบท่านไปว่าก็อยากทำ analysis ไม่ใช่เพราะอยากทำแต่เพราะคิดว่าเรายังไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะไป make design ที่ใช้ state of art อะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ และภาษาเราก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นที่จะไปพูดคุยกับคนนั้นคนนี้คุมงานก่อสร้างได้ ก็คิดว่า analysis ก่อน แล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธงานที่เหลือนะครับ ก็อยากทำมันมีความท้าทายของมันอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้เดินหน้าต่อก็หยุดแต่เพียงเท่านั้นนะครับว่าเราอยากทำ ในช่วงเริ่มต้นก็อยากไปทำการวิเคราะห์ แต่เรามารู้ภายหลังครับว่าจริงๆแล้วเขาอะอยากให้เราไปทำทางด้านควบคุมงานก่อสร้าง แล้วเขาก็จับเราไปคุมงานก่อสร้างเลยนะครับ โดยไปที่โครงการที่ชื่อว่า ตั้งอยู่ บนพิกัดที่ชื่อว่า22nd นะครับ Third Street ใน Downtown Manhattan นะครับ ทาง Senior Engineer เขาก็ ให้คำแนะนำเราในระหว่างที่เราเดินทางไปนะครับ บอกว่าเอ้ย you ต้องจำให้ได้เลยนะ เราจะมีการเสริมเหล็กเสริมที่พื้นเนี่ยเป็นเหล็กเบอร์ 4 นะ ทุกๆ 12 นิ้วเขาเรียกnumber 4 at 12 แล้วก็เหล็กล่างเป็น number 5 at 12 อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ คือในช่วงของการทำงานเนี่ย ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้มีโอกาสไปทำงานต่างประเทศนะครับ การทำงานต่างประเทศในช่วงเริ่มต้นของชีวิตการทำงานเนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เหตุผลอย่างหนึ่งเนี่ยเพราะ gap ของค่าแรงมันไม่เยอะ คือทุกท่านทราบดีครับว่าเงินเดือนในต่างประเทศ โดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเยอะกว่าประเทศไทยแน่ๆนะครับ แต่ที่เรียนว่า gap ต่างกันไม่เยอะ เช่น entry level จบใหม่ก็ไปนะครับ เมื่อเทียบกับ ระดับ บนบน senior VP ระดับ VP ระดับ principal มันอาจจะห่างกันประมาณสัก 7 เท่า 8 เท่านะครับ ในขณะที่เมืองไทยอาจจะ 20-30 เท่าก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการสตาร์ทเนี่ยไปสตาร์ทที่ระดับสูงๆ มันมีอำนาจต่อรองในชีวิตการทำงานที่ดี หลังจากที่ออกมาจากชีวิตที่อเมริกามานะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังคือเรื่องของสวัสดิการนะครับ ทิ้งท้ายไว้ก่อนหน้านี้คือเรื่องของหัวเข่าที่เอ็นเข่าขาดแล้วก็ไม่ได้รับการรักษา นะครับ เราก็เนื่องจากว่าเราได้แพ็กเกจ สวัสดิการเรื่องการรักษาพยาบาลมา เราก็ เริ่มเข้าไปหานักกายภาพบำบัดไปหาหมอไปปรึกษาเลยนะครับ วางแผนการรักษากัน จนวันหนึ่งเนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่าน่าจะต้องผ่าตัดละ ประจวบเหมาะพอดีครับ คือ ผมเริ่มงานเมื่อพฤษภาคมปี 2001 หลังจากนั้นประมาณ 4 เดือน เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า September 11 เครื่องบินบินชนตึก World Trade Center สิ่งที่ตามมาคือ โอ้ เราทำงานด้านอาคารสูงด้วย โครงการหายหมดนะครับ โครงการใหม่ๆ ไม่มีเลยนะครับ โครงการเก่าๆ ก็ดำเนินตามเรื่องตามราวไปนะครับ จนกระทั่ง ถึงวันที่เราจะต้องวางแผนการรักษา แล้วก็ตัดสินใจว่าจะต้องผ่าตัดเนี่ย และประจวบเหมาะกับงานที่บริษัทมันน้อยมาก ก็ win-win situation คือเราก็ไปขอทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หัวหน้างานของเราว่า ขอลาโดยไม่รับเงินเดือนนะครับ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นดีด้วยนะครับ เห็นดีด้วยก็เหตุผลเพราะว่าเขาก็พยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายลดภาระของเขาลงนะครับ แล้วเราก็อยากที่จะพักฟื้นรักษาตัว ถามว่าแล้วช่วงนั้นเราเอาเงินจากไหนก็ต้องเรียนว่า ในการทำงานที่สหรัฐอเมริกามันจะเสียภาษี 3 ประเภทนะครับ ประเภทแรกเรียกว่า federal tax คือจ่ายให้กับ รัฐบาลส่วนกลาง 2 คือ state tax คือจ่ายให้กับ มลรัฐในแต่ละมลรัฐนะครับ อย่างผมอยู่นิวเจอร์ซีย์ผมก็จ่ายให้กับนิวเจอร์ซีย์และอันที่ 3 คือเขาเรียก Social Security Tax ก็คือเป็นภาษีทางด้านความมั่นคงทางสังคมนะครับไอ้ภาษีตัวนี้เนี่ยพอเวลาจ่ายไป มันมี clause หนึ่งหรือว่ามีหัวข้อหนึ่งที่ระบุว่าถ้าหยุดงานหรือว่าไม่ได้รับเงินเดือน ก็จะได้รับค่าชดเชยจาก Social Security ประมาณ 2 ใน 3 ของอัตราเงินเดือนปกติ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าบริษัทก็พยายามเต็มที่ที่จะเก็บรักษาพนักงานเอาไว้ให้ได้นานที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดไม่ทำงานได้ช่วงนั้นไม่มีงานใหม่เข้ามา ไม่ทำงานได้ leave without pay ได้ก็จะดีมาก ช่วงนั้นก็เลยได้ leave without pay แล้วก็ได้เงินเดือน 2 ใน 3 ของเงินเดือนมา แล้วก็ได้รับการรักษาโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพราะเป็นแพ็กเกจของการรักษาพยาบาลที่การทำงานในต่างประเทศพอดีก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องบริษัทบ้าง คือมาตรการในบริษัทก็พอสมควรหลังจากเกิดเหตุการณ์ September 11 เราก็ทราบดีว่างานมันลดลงค่อนข้างเยอะ บริษัทก็พยายามปรับตัว กติกาหรือว่า strategy ในการปรับตัวในช่วงแรก ๆ ก็คือพยายามที่จะ encourage หรือว่าส่งเสริมให้พนักงานลาพักร้อนให้ได้เยอะที่สุด เผื่อว่าเศรษฐกิจกลับมาดี พนักงานที่ลาพักร้อนไปแล้วจะได้ไม่มีโอกาสได้ลาพักร้อนอีก อีกเรื่องหนึ่งก็คือพยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายด้วยการ to be fair ของเขาก็คือลดวันลง เขาก็ให้เราหยุดศุกร์เว้นศุกร์นะครับ ก็ลดเงินเดือนไป 10%นะครับ และท้ายที่สุดเมื่อหยุดเลือดไม่ไหวนะครับ เศรษฐกิจมันไม่ดีเอามาก ๆ สิ่งที่ตามมาก็คือมีการลดพนักงาน ในตอนนั้นเนี่ยการลดพนักงานก็มีแนวคิดมีนโยบายในการลดพนักงานตรงกลางนะครับ ระดับ Senior Engineer Project Engineer ออก เนื่องมาจากว่าพยายามที่จะเก็บส่วนบนก็คือ Top Management Level ซึ่งมีศักยภาพในการหางานใหม่ ๆ เข้ามา แล้วก็เก็บพนักงาน Junior เพราะว่าค่าใช้จ่ายต่ำ ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือพนักงานที่เป็น Junior Level เนี่ยต้องเรียนรู้และทำงานเยอะขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเราก็โชคดีไป และได้เรียนรู้กับคนที่เป็นระดับ top top นะครับ ต้องเรียกว่า top จริง ๆ นะครับ เป็นตัวเทพจริง ๆ ของบริษัทนะครับ ที่ทั้งหางานแล้วก็มีทักษะมีประสบการณ์ มีความรู้มากนะครับ มาช่วยสอนงานเรา โครงการแรก ๆ เราก็ได้ทำโครงการที่ชื่อว่า St. George Ferry Terminal ซึ่งเป็นโครงการนั่นเรียกว่าขนส่งมวลชนนะครับ เป็นชุมทางที่มีทั้งรถไฟ มีทั้งรถเมล์มีทั้งเรือเฟอร์รี่นะครับ ที่เขาสร้างกันมานานและเขาพยายามที่จะอัปเกรด ตอนนี้ ชุมทางแห่งนี้ก็ถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของผู้ที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวบริเวณ downtown แมนฮัตตันนิวยอร์กซิตี้นะครับก็สำหรับพอดแคสต์แรกผมใช้เวลามาเยอะพอสมควร 18 นาทีกว่าๆแล้วนะครับ ก็อยากจะหยุดแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวครั้งหน้ามาถ้ามีโอกาสเรื่องใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมจะแชร์ให้กับทุกท่านทราบในลำดับถัดๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ